มาครับพี่น้อง มาเบิ่งไส้เดือนคู่ของเฮา รวยลายรวยลายออกมาแล้วครับผมพี่น้อง บ่ลีลา ตึก โอ้โห เรียบร้อยบ่ เรียบร้อยบ่ ไอ้ดุกพี่น้อง ไอ้ดุกบ่มีลีลาครับผม มันมานี่มันมุ่งใส่อย่างเดียว มาอีก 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 ดึงอีก ดึงอีก โอ้โห เอาอยู่บ่ บ่อยู่ครับผม โอ้ย มันกัดทีละเล็กทีละน้อยครับผม เอามาอีก มาอีก มาอีก เอา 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 ดึง ดึงมา เอา วน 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 หาเหยื่อ วนหาเหยื่อพี่น้อง วนไปวนมา วนไปวนมา ดึง ดึงเลย ดึง เอา เอา ดึง ดึง นี่ครับ ไอ้ดุกมาไม่มีลีลาพี่น้อง กิน ดึง ดึง เอาลุ้นครับ ติดบ่ บ่ติดอีกพี่น้อง โอ้ย อิหยังวะ เอา มันยังวนอยู่นี่แหละพี่น้อง เอาดึง ดึงเลย ดึง นั่นละ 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 เอา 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 อยู่บ่ อยู่บ่ เป็นตาได้ลาบบ่น้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ดุกใหญ่ มันมาอีก มันมาอีก ดึง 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 บ่ติดอีก อิหยังวะ เอา มาอีก กลับมาอีก ลุ้นครับ ลุ้น ดึง ดึง เอา เอา อยู่บ่ อยู่บ่ บ่อยู่อีกคือเก่า อิหยังวะ เอา ดึง ดึง ติดบ่ บ่ติดอีกพี่น้อง เอา ดึงอีก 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 เอา บ่ติดอีก ดึง เอา มันที่นี่ ไอ้ช่อนมาพี่น้อง มันกำลังคืบคลานเข้ามาเรื่อยๆ พี่น้อง เอา มันมาช้าๆ มาช้าๆ มันมาช้าๆ มันมาช้าๆ เอาละพี่น้อง เอา ใกล้เข้ามาอีกแล้ว ใกล้มาแล้ว เอา ดึงเลย กัดเลย กัด ดึง ดึง ดึงเลย กัดแล้วพี่น้อง กัดแล้วจังหวะนี้ ดึง ตุ้ม โอ้โห เป็นจังได อยู่บ่ โอ้โห บ่ดิ้นบ่หยังเลยพี่น้องเอ้ย มันกัดหน่อยๆ ครับผม มันบ่กวบเต็มปากเต็มคำ เออ มันเป็นหยังคือกินคือติดยากแท้พี่น้อง เทิงปลาดุกเทิงปลาข่อ เอ๊ะ มันเป็นนำหยังพี่น้อง ผู้ใดฮู้จักคอมเมนต์บอกแหน่ ผมก็งงคักละ โอ้ย บ่ได้สแต็กคือเก่า อิหยังวะ